สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับวีแล้วนะคะใน B'fly lifestyle willvy เรากลับมาพบกันอย่างนี้เช่นเคยนะคะ ก็อยู่กันในช่วง willvyywhy Reaction นั่นเองค่ะ โดยที่วันนี้นะคะก็เรามา Reaction ภาคต่อนะคะ ของเรื่อง Ydestiny สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นั่นเองนะคะกับคู่ของ ใครคะ
แซกกระโชกโชคกับแซก
โชคกับแซกนั่นเองนะคะ โดยที่วันนี้จะมาดู episode ที่ สิบสอง นะคะ episode ที่ สิบเอ็ด เราลงไปเมื่อวานแล้วนะคะ ก็ไปสามารถไปย้อนดูได้นะคะ เดี๋ยววีขึ้นตัว i ไว้ให้ หรือไม่ก็จะแปะคลิปไว้ที่ playlist ทางด้านท้ายคลิปนะคะ ก็ไปกดดูกันได้เนาะ ตรง playlist ก็จะเป็น playlist ช่วง willvyywhy นั่นเองนะคะ ก็จะมีแบบรวมคลิป Reaction ซีรีส์ Y ทั้งหมดอยู่ในนั้นหมดเลยนะคะ ก็ไปย้อนดูย้อนปั่นวิวช่วยกันได้นะคะสำหรับเพื่อนคนไหนนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกและยังไม่รู้จักวีสามารถกด subscribe ให้วีได้นะคะ ช่อง B'fly lifestyle willvy เลยค่ะ เราจะได้ไปถึงพัน sub กันเร็วๆค่ะทุกคนยอด sub ขึ้นทุกวันเวลา sub สอง sub ก็ดีใจตอนนี้ก็ร้อยสี่สิบห้า sub แล้ว
อ่าดีจัง
เออ ก็คือขึ้นมาทุกวันเลยเวลา sub สอง sub เนี่ยก็ฝากกดกดติดตามกันได้กด subscribe กันได้แล้วที่สำคัญนะคะ กดกระดิ่งไว้ด้วยก็ได้นะคะ มันจะได้แจ้งเตือนนะคะ ช่วงนี้ก็จะทีๆหน่อยนะคะ เพราะว่าทยอยลงคลิปให้เยอะขึ้นมากขึ้น เพราะว่าตารางลงคลิปในแต่ละเดือนคือแน่นมากนะคะทุกคน คือจะมีเจ็ดวันจะลงเจ็ดวันแล้วตอนนี้คือตอนนี้ลงไปหกวันแล้วหลังหลังจากเนี้ยจะลงไปหกวันเดือนหน้า เพราะว่าคิวมันในแต่ละช่วงของช่องมันก็ผุดออกมาเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นการ reaction เอ่ยการทำแบบมิววี่รีวิวมิววี่ที่เผื่อในการ unbox ของอะไรเงี้ยก็ฝากติดตามด้วยหลายๆช่วงของ playlist ใครชอบแบบไหนชอบไปตรงไหนก็ไปดูใน playlist นั้นเอาได้นะคะ แต่ช่วงนี้ก็วิวี vlog ก็จะหายไปนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถออกไปไหนได้ด้วยแบบ ภาวะบ้านเมืองเนาะไม่อยากพูดอะไรเยอะนะคะก็
สถานการณ์โควิดด้วย
ไม่อยากด่าเนาะ
อ่า
อืมโอเคค่ะ เราไปดู reaction นะคะ ซีรีส์เรื่อง Ydestiny นะคะ ของโชคกับแซกต่อได้เลยค่ะ เขาแบบอืมเออนอนทำอะไรไม่รู้สักอย่าง
เออโกกลัว
เอานวดขานวดขาให้โชคแซกนวดขาให้โชค
เออ
จบตรงนั้นนะคะทุกคน นวดนวดขาที่สามของโชค
อะไรอ่ะจะเป็นไร
ถ้าหอมแก้มอีกทีอะ
จะเป็นแฟนแล้วนะ
จะไม่เป็นเพื่อนแล้วนะ
อันนี้เลย
น่ารัก น่าแล้วฉัน cap ช็อตเดี๋ยวทันด้วยฉันเอาลงไปอ่ะ
เอ้ย เป็นปกคลิป
อุ้ยตื่นมาทำ breakfast ให้
ไม่ได้คือตัวยี่ขาวเลย
นี่คือผัวแล้วแหละนี่คือ feel ผัวแล้ว
ไม่ใช่เวียแล้ว
เราแบบดีมากอ่ะฉันโดนฉันโดนโชคตกอ่ะ
ฮอทดอกเลยนั่นน่ะไส้กรอก
ใช่เขามีฉากที่ป้อนไส้กรอกกันอยู่แล้วก็มีไข่ออมเล็ตด้วยอาหารแบบแนวสไตล์อ American breakfast เพราะเขาก็แบบเป็น British เอ่อ American English accent อยู่แล้ว
อ่า อ่าใช่
ว้าว smells so good
ชอบ
อุ้ย
มันทำตัวไม่ถูก
<laughs> เมื่อคืนทำอะไรอ่ะ
หลับสบายไหมหลับสบายไหมหลับสบาย
ทำไรล่ะหลับสบายอ่ะ
<coughs>
กูเกลียดเสียงเสียงเอฟเฟกต์อ่ะ
เสียงก็เล็กเหมือนเป็นช่าง
สรุปไม่ได้ทำอะไร หรือเปล่า แล้วเรียกอะไรทำไส้กรอกอยู่ด้วย
อ่าใช่แล้ว
โชคทำอะไรอ่ะ
โอ้ยนั่งบนโต๊ะไปอีกนี่มันคือ feel แฟนอ่ะมัน
จำได้เหรอ
feeling boyfriend อ่ะอะไรนะ
ว่าเราชอบกินอะไรอ่ะ
จำได้ดิ
อ่า อ่า
มันไม่ใช่เพื่อนแล้วอ่ะ
ไม่เป็นเหมือนอะไรกัน
มันไม่ใช่เพื่อนแล้วอ่ะ มันเป็นแฟนแล้วอ่ะ
ก็ก็ที่เขาหอมแก้มวันนั้นไปก็ไม่ใช่เพื่อนแล้วไม่ทีหลัง
อืม อุ้ยจะหัวเขา
จับหัว
อันนี้ก็ขี้อ้อนอ่ะแซกอ่ะ
อ่า
แต่ทั้งบ้านอยู่กันสองคนอ่ะอยู่คนเดียวพ่อแม่ไม่อยู่อ่ะเขาเป่าเขาจะเป่าเหมือนฝรั่งตอนเด็กที่เขาเล่นกันอ่ะเป่าเป็นลูกโป่งอ่ะ
ไหนอะโชค
อืม
จะเซอร์ไพรส์อะไรเราอะ
เขาจะเป่าให้ใหญ่ที่สุดเขาเขาเคยคุยกันนี่ไงจริงๆด้วย
เล่นอะไรเนี่ย
จับแม่งเลย
น่ารักจัง
เลอะหมดเลยแซท
แบบครูไม่ให้เล่นตอนเด็กอ่ะแอบครูมา
นี่ไง หมากฝรั่ง
แม่ซื้อมากิน
ที่จะเซอร์ไพรส์อะ
เป่าไม่ได้คือเปลี่ยนท่าไปเลยเหรอ
มันอยากกินปากเขาอะมันมองปากอย่างเงี้ย เหมือนอยากจูบปากเขาอะ
อยากกินหมากฝรั่งในปากเขา
โอ้ยตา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 ยใจเย็นนะแซกนะหนูจู่โจมเขาทุกรอบเลยลูก
ไม่ได้นะเอ้ยถ้าวันหนึ่งโดนเขาจู่โจมทำไงอะ
ตกใจไงแล้วดูดิหนูมันลายอ่ะ
โชค
มันมันข้างรักอ่ะมันข้างโชคอ่ะ
เราอยากรู้ว่า
ทำให้นึกถึงคู่วันอังคารอะที่ชอบคุยอะไรกันก็เคย
ก็วันนั้นอะแซทเราตั้งใจทำการบ้านไปให้แซท
อืม
อืม
แล้วเราก็ไปเล่นกัน
แล้วก็ไปต่อยแล้วไปต่อย
ที่สนามเด็กเล่นแล้วแซทก็ต่อยเรา
อืม
แล้วก็ไล่เรา
เราขอโทษนะ ที่เราเคยทำไม่ดีไว้กับโชคอะ
เขาไม่โกรธแล้วเขาไม่เคยโกรธเลย
เขาบอกแล้วเขาลืม รู้เลยว่าแบบ
โชครักมาก
พวกมึงคิดเหมือนกูปะวะไอ้แซดแม่งเปลี่ยนไปว่ะ
อืม
บ้าบอปัญญาอ่อนชิบหายเลย คำพูดแม่งอย่างกับเด็กป หกอ่ะ ไอ้ท็อปมึงว่าไงเพื่อนมึงอ่ะ
แม่งเพื่อนกูอะไรกันล่ะ กูไม่มีเพื่อนปัญญาอ่อนแบบนั้นเว้ย
อ่า ครับ
ติดว่า เวลากูเดินกับมันแล้วเรตติ้งกูดีนะ
อ๋อ
อื
ใช่ไงเป็นหนุ่มฮอตอ่ะ
ม เนทหนูนิสัยไม่ดีเลยนะโลกไม่ใช่เน็ตมึงเป็นเรื่องละคร
อ่าท็อป
ท็อปนะอีท็อปเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม <laughs>
กลับไปหาโชคเธอ
ไม่แล้วตอนนี้มันจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากกลับไปเป็นเด็กแล้วอะเพราะว่าเหมือนโตมามันก็ไม่ได้ได้แบบ
อืม เหมือนมันยังไม่ได้ผ่านประสบการณ์หรืออะไรเงี้ยคือคนที่อยู่ในร่างตอนเนี้ยมันก็คือเด็กป .หก อ่ะคนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมจริง
มึงรู้จักคนพวกนี้เปล่าวะ จะใครล่ะ
ก็คู่นอนทั้งนั้นอ่ะ
มันเขาเกลียดตัวเองอ่ะ
เราไม่ได้ติที่เสื้อนายเปื้อนหรอกนะ
มันน่าเป็น มันน่าเป็นแบบ
แต่เราติและรังเกียจที่นายทำตัวน่ารังเกียจต่างหากไปเถอะแก
ๆนี่ไง
อ๋อ
คนมั่วขนาด เดี๋ยวติดลูก
น่ารังเกียจอะไรเหรอ
แล้วเขาก็เลยเกลียดตัวเองอ๋อเล่นยางจริงด้วยลอย
ทุกอย่างมัน
แถมแซดยังทิ้งกันดั้มของเรา
มัน flashback กันเนาะ
เหมือนขยะ
แล้วตอนนี้เหมือนตัวเองโดนทิ้งเหมือนขยะอยู่ตอนนี้เหมือนสิ่งที่เขาอยากเป็นมาตลอดทั้งชีวิตอะมันไม่ใช่แล้วอะ
ไปเถอะแก
เนี่ย
คนมั่วขนาดนี้
นั่งกลับไปไหนอะกลับไปบ้านต่างจังหวัดใครอะแม่เหรอ
แม่
แต่แม่อยู่ต่างอ๋อ
ตอนเด็ก
กลับไปหานี่หรือเปล่า
ไปได้จริงๆเหรอโชค
แม่ของโชคเปล่า
ได้ดิ ถ้าไม่เชื่อ
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ลองดูดิ
น่ารักอะชอบตอนเด็กอะเราได้เห็นที่เป็นเป็นในนี้แล้วว่า
เป็นเป็นคนเป็น
เป็นคนเล่นที่ไม่ใช่เป็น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 กราฟิกอะการ์ตูนอะอุ้ยน่ารักเอ้า
ไม่ใช่การ์ตูน
เอ้าแซค
แม่
เอ้า
เรื่องจริงก็ได้เพราะว่าตอนนี้เหมือนเขาอยู่ที่นั่นแล้วมันไม่ไม่ไม่ปลอดภัยแล้วอ่ะต้องกลับมาบ้าน
อื ม อืมนี่คุณพ่อน่ารักอ่ะ
พ่ออะ ยังน้องเล่นแบบนี้อีกเหรอ ผมโตแล้วนะครับ
เฮ้ยคุณพ่อน่ารักจัง
แล้วพ่อกับแม่ไปเที่ยวมาสนุกไหมครับ
อ๋อไปเที่ยวไม่ได้ไปอยู่
สนุกดีเสียดายเราสองคนไม่ได้ไปด้วยนะพ่อซื้อของมาเพียบ
ไม่เคยอยากย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตบ้างเหรอครับ
ไม่จ้ะแซทแม่คิดว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้ว
เป็นประสบการณ์กลับมาบ้านก็เป็น safe zone ของเขาอะก็เป็นคน
หอมด้วย
นี่
ที่เขารักอยู่
อ้าว ไส้กรอกของโปรด
อืม <laughs> ใส่กับของโปรด
กินเถอะลูก
คิดถึงโชคอะ
ไอ้
อืม
ขลันเศร้าอีกนิดนึง
น้องแซคคะแม่ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ตอนนี้เขากำลังแบบเปรียบเทียบระหว่างเพื่อนตอนเด็กกับเพื่อนตอนโตอะ
จะได้อารมณ์ดีขึ้น
อืม
เพื่อนที่เขาอยากอยู่ด้วยมาตั้งแต่เด็กเหมือนแบบอยากอยู่กับเขาเพราะเขาดู popular ดูเขาเก่งแต่ว่าเหมือนไม่ได้จริงใจให้เขาอะ แต่โชคอะ
โชคคือแบบ
คือเพื่อนที่ที่ดีที่สุดเดี๋ยวไปรับชมโฆษณาที่ไม่ได้มาจาก YouTube กันก่อนเลยนะคะแล้วไปค่อยไปดูซีรีส์กันต่อจ้า มาพบโฆษณาที่ไม่ได้มาจาก YouTube กันค่ะกับยาสีฟันแฮวอนเป็นยาสีฟันจากออร์แกนิกจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีส่วนผสมของสมุนไพรถึง เก้า ชนิดที่ช่วยยับยั้งแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และคงความหอมยาวนานได้ถึง สิบสอง ชั่วโมงที่สำคัญนะคะหลอดนี้สามารถสามารถบีบได้ ห้าร้อยถึงหกร้อย ครั้งนะคะใช้ได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนในการบีบแต่ละครั้งนะคะบีบเพียงเม็ดถั่วเขียวเท่านั้นนะคะไม่ต้องบีบเยอะเพราะว่าเนื้อผลิตภัณฑ์มีความเข้มข้นมากเนื่องจากไม่มีส่วนผสมของแป้งและที่สำคัญนะคะเป็น two in one คือเป็นยาสีฟันแล้วยังผสานน้ำยาบ้วนปากไปในตัวใช้ครบจบในหลอดเดียวนะคะบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะคะใครที่มีปัญหากลิ่นปากมีลมหายใจหอมไม่สดชื่นนะคะมีคราบหินปูนเยอะๆใช้ไปเป็นเวลานานๆค่ะฟันจะค่อยๆขาวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติและไม่ทำลายชั้นเนื้อฟันอีกด้วยนะคะ ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้กับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือใครอยากอุดหนุนวี support วีสั่งซื้อกับวีได้เช่นเดียวกันนะคะที่ร้าน Lifestyle Willvy Shop เดี๋ยววีจะทิ้ง ไอ จี ร้านไว้ให้ที่ description box ไปชมซีรีส์กันต่อได้เลยจ้าโคตรหล่ออ่ะ
อยู่ไอ้นะหล่อเกิน
บนบกก็หล่อ
แซทมาที่เนี่ยเนี่ย มีเรื่องไม่สบายใจหรือเปล่า หรือว่า อยากให้เราช่วยอะไรไหม
เนี่ยมันคือแบบ
อืม เราแค่อยากมาหาโชคอะ
ตาปิดเลยเราอะน่ารัก
มันคือความสุขของเขาอะเนาะ
ก็เวลาอยู่กับโชคอะ
เราสบายใจ
อืม
ทำหาโชคบ่อยๆได้ไหม
อุ้ย
ได้ดิ
ไอ้ตอบเร็วไม่คิดอะ
บ่อยแค่ไหนก็ได้ตามที่แซทต้องการเลย
แต่เขาก็เจ็บนะ <laughs> หมายถึงว่าบาดแผลในใจเขาว่าที่เพื่อน
ดูหน้าตาเขาเออ
เขาเป็นแบบเขาเรียกนะเป็นความสุขให้กับแซกทุกอย่างแต่เหมือนแบบแซกไม่ได้รู้อะไรอ่ะใส่เสื้อสีม่วงแล้ว <laughs> ดีใจจะจบอยู่แล้วอีดอกสอง อี พี สุดท้ายสองวันแต่กูเพิ่งเห็นเสื้อขีดม่วง กูดีใจกูจะร้องไห้กลับมาเป็นตัวเองแล้วไงเลยใส่เสื้อสีม่วงหรือเปล่าก่อนหน้านี้มันเป็นหิว <laughs> อ๋อเหนื่อยว่าเหมือนเด็กเลยอ่ะเหมือนเด็กปหกอ่ะ ก็เด็กปหกอ่ะ
เขาเออว่า
แล้วเขาก็มีขนมตลอดเลยนะคนเนี้ย
เลอะสักนิดก็ได้นะ
โชคคือโชคคือดีมากตกอ่ะ
ใช่เป็นผู้ชายที่อบอุ่นเพราะไมโครเวฟมาก
เออหน้าตาตอนเล็กๆก็น่ารักอ่ะตาขีดเดียวอ่ะ
ตาติดสระอี
อ่า อ่า
เลอะ หน่อยไหม
แกล้งเขา
แล้วหมดแล้ว
อ่ะอ่ะอันนี้ดูแบบว่าเลียวเลย
น่ารักอ่ะ เดี๋ยวเอาปากเลียวอะ
เฮ้ย
เอานิ้วเช็ดหรือเอาปากเลียก่อน
เหมือนเคยเห็นใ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 นนั่นนะ
เอาปากเลียได้เลยอ่ะ Oh my god คนเขียนบทปะเนี่ยเอาปากเช็ดหน้าเลยอ่ะ
ใส่ของอีกเฉยหมดเลยอะ
นั่นไงให้เขาหน่อย
เอ้ยเลอะ
อ๋อเลยด้วยกัน เอาหน้าเช็ดให้เลยด้วยกัน
แล้ว
อุ้ยมันคือการ skinship ที่ดูอบอุ่นมากอ่ะ
จุ๊บกันอีกนิดอ่ะเหมือนจะใช่
จมูกจมูกชนจะอยากชิมซอสมะเขือเทศหรือเปล่า จันไงให้เขาหน่อยมันจะจบแล้ว
นั่น
มันไม่มีเลยไง
เรากลับก่อนนะ
เนี่ย
เนี่ยชอบไปแบบเนี้ยแซ
ตอนนี้มันทำให้แบบเขาโกหกปะวะ
ค
ไม่มีความรู้สึกไม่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 เออ
ตกใจอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยแล้วทุกครั้งที่มันชอบเป็นอย่างเงี้ยแล้วชอบทิ้งโชคกับน่าสงสารนะ
คือเราอยู่
เหมือนเป็นส้วมเหรอ คิดว่าคิดว่าโชคเป็นส้วมเหมือนไม่สบายใจแล้วมาหามาปล่อยทุกข์อ่ะ อีห่าอีแซคคราวนี้ไม่เข้าข้างไม่เข้าข้างลูกสาวเลยอ่ะ
โชคอยากได้แบบไหนอ่ะ Happy Valentine's Day
อ๋อนอนนอน
มันชุดตอนเปิดฉากเลย
Happy Valentine's Day คือเราจะไปกินข้าวกับแฟนอะ
อ้าวโชคมีแฟนตอนไหนยังงง หรือว่าหมายถึงแซค
เอออาจารย์ใครก็ได้แต่
แต่แซกงงแล้วนะตอนเนี้ย
ไหนโชคบอกว่าเราไม่มีแฟนไง
Are you okay?
I'm fine.
แต่หน้าไม่ไฟเลย
ร้องไห้เลย
But I know you're not ready, right? You're not ready to have anyone. You're waiting for me, right?
But now we're not the kids.
อ๋อ
We come too far to go back and change the past. Since last seven years, I decided to choose my own way. Our life is parallel, Sat.
จะมาดราม่าตอนจบไม่ได้นะ โอ้ยอีกกี่นาทีอ่ะอ๋อโอ้ยยี่สิบกว่านาทีอยู่ อี พี นี้เรื่องที่แซกมีแฟนหรือเปล่า
เออเออโชค
เออเรื่องที่โชคมีแฟนหรือเปล่า
สนใจแต่กัดไอ้นี่กันดั้ม
อีกแล้วอ่ะ นี่ไง แล้วไม่ให้เรื่องนี้เกิดขึ้นก็คือไม่ให้เรื่องที่โชคมีแฟนหรือให้ตัวเองกลับมาเป็นเด็ก
นี่ไงตอน
อ๋อให้ย้อนกลับไปหมดเลย ย้อนกลับไปไม่ให้ทะเลาะกันมันนั้นไม่ทะเลาะกัน
ตอนเด็ก
ก็คือไม่ให้เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นเลย นี่ไงแสดงว่าย้อนได้
แต่รู้แล้วด้วย
นั่นไงจบ รู้ด้วยว่ายังไงยังไงก็ชอบ
โชคเรารักโชค
นี่ไง
งงเลย
ก็คือกลับไปกลับไปย้อนอดีตทำอดีตให้มันดีแล้วก็กลับมาที่
แต่เขาก็ยังอยู่ตอนโตเหมือนเดิม
ไม่แล้วก็กลับมาตอนปีหกสี่แล้วไม่เป็นแฟนกันแล้วจบ
อ่ะ
Did you regret that you're not the representative of the university?
I regret more if I'm not your boyfriend.
อืม
boyfriend อีกแล้ว
ก็เป็น boyfriend แล้วไงก็คือคือเขาย้อนกลับไปอดีตว่าเขาเป็นแฟนกันตั้งแต่ตอนไหนก็จนถึงวันนี้จบเขาขอพรได้อีกครั้งแล้วมันจะมีใครที่สามารถทำอย่างนี้ได้ทั้งสองรอบอ่ะ ได้กลับไปใช้ชีวิตไปได้ไปได้ได้มันโลกในอนาคตที่ตัวเองอยากเป็นแล้วได้กลับไปสิ่งที่ตัวเองไปแก้ไขอดีต
แซทไม่เอาแล้ว โชคไม่ไหวแล้ว
วาเลนไทน์ Day แล้วอ่ะกลับมาถึงวันวาเลนไทน์แล้วเขาเล่าเรื่องเร็วดีง่ายดีย้อนไปย้อนมาไวดีอ่ะ
มาแล้ว เพราะว่ามันน้อยดีแล้ว
เพราะมันมีแค่สองอู้เพราะมันมีแค่สองพระไอ้สอง
นี่ไงสีม่วงกับสีเหลือง
อี พี โอเคจบ
เข้าใจแล้ว
วันจันทร์กับวันเสาร์ แต่ที่รักน่ารักจังเลย ชอบคนโรแมนติกมากอ่ะ
ใช่เป็นคนนิ่งๆที่แบบว่าโรแมนติก
อบอุ่นมากอ่ะ หาได้จากไหนอ่ะ
เพราะไมโครเวฟ
ขอบคุณที่รักเด็กอ้วน ไอ้อ้วนในวันนั้นสู่ไอ้ล่ำในวันนี้
ยังจำกันดั้มตัวนี้ได้ใช่ไหม
ได้เลย
อืม
ชอบเป็นคนให้เรา
จำได้ดิเรายาวอ่ะ
ได้ใจ เหรอ
เธอรู้แต่เธอไม่บอก
เราได้ใจโชคมานานแล้วอะ
ตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่สิบเอ็ดขวบ
ใช่
แต่คงไม่อยากขอ
ถ้าเราอธิษฐานขอพรได้อะ
ไม่อยากขอ
เราก็คงอยากจะย้อนอดีตกลับไปอีกครั้ง เราอยากจะดูแลโชคให้ดีกว่านี้ เราอยากจะรักโชคมากกว่านี้
ถึงมันจะมีคำอธิษฐาน ที่นำพาให้เรากลับไปแก้ไขเรื่องราวในอดีตโชคก็ไม่อยากให้แซดกลับไปแก้ไขมันนะ เพราะทุกวันนี้ ที่โชคมีแซด
อืม ก็ไปจากเรื่องราวในอดีต
มันดีที่สุดสำหรับโชคแล้ว ปัจจุบัน แล้วก็อนาคตของเราแซดนะ
จูบเสร็จก็จบเหรอ เขาหล่อมากเลยเขาเป็นพระเอกซีรีส์เกาหลีได้เลยอะโชคอะ
ใช่ขาวอะไรอย่างเงี้ย
เบ้าหน้านี้คือได้เลยอะ
เชี่ยเลย
ลูกโป่งแตกไงก็มีแบบ อันนี้เลื่อนลงมาเป็นพอดีเป๊ะอะไรก็เปล่าเราทีมงาน
จะ
เจาะอยู่ข้างบน
งั้นเอานี่ไหมแก้เครียด โหหมากฝรั่ง เบาๆเดี๋ยวครูได้ยินแซทเราให้ของเล่นที่แซทอยากได้ไง หูยโชคมันเท่มากเลยอะ โชคเรารักโชค
โอเคแบตจะหมด
จบแล้วค่ะทุกคน
มีมาสุกอะ
อี
ของมาสุก
episode หน้าเป็นของมาสุแล้ว
เคยมีแฟนไว้ตอนอยู่ปีหนึ่ง
เนี่ย
แต่
ของมาสุกอะเศร้ามากจริงโห
ตาย
พี่มาสุข
เศร้ามาก
พี่ทีอ่ะ เขาจากไปแล้วพี่
โอ้ยดราม่า
ผมว่าพี่ทีอ่ะ เขาก็ไม่อยากให้พี่จมอยู่กับความเศร้าอย่างนี้หรอก
พี่ไม่ชอบเห็นเวลามึงเศร้าไง เลยอยากให้มึงรู้ไว้ ว่ามันมีเฮียคน
ทุกคนคะตอนนี้เราทำการ reaction นะคะ โชคแซกจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับ อี พี ที่ สิบสอง นี้นะคะเราจะมามา recap ให้ฟังกันคร่าวๆนะเพราะว่ามี่ไม่สามารถลงคลิปได้ทั้งหมดแบบเต็มๆเรื่องไปสามารถไปดูได้ใน เอ เอส Play นะคะแต่จะมาเล่าคร่าวๆคือมันจบจากฉากที่แล้วก็คือ อ่าคืนเออคืนคืนจับขาคืนจับไม่รู้เอาเอามือไปอ่าโชคเอามือแซกลงไปจับอะไรไม่รู้เลยตื่นเช้ามาก็แบบแซกไอโชคก็เตรียมกับข้าวให้ก็คือรู้ทำกับข้าวในสิ่งที่ที่แซกชอบก็คือแบบทำออมเล็ตกับเอ่อไส้กรอก
จับขากัน อืม
ที่โชคที่ที่แบบแซกชอบกินตอนเด็กอะไรเงี้ยเออแล้วแบบเขาก็มีความเอาใจใส่จำได้ทุกอย่างนู่นนั่นนี่แล้วก็แบบเออสุดท้ายแล้วก็อยู่ดีแบบก็อยู่ดีอะไรนะแซกก็ขอตัวกลับปะถ้าจำไม่ผิดก็คือแซกขอตัวกลับไปไปใช้ชีวิตก็คือไปใช้ชีวิตตัวเองมีกับเพื่อนแล้วเหมือนอันนี้เล่าแบบคร่าวๆนะคะแล้วเขาก็แบบเหมือนประมาณว่า
ใช่
ไปได้ยินว่าเพื่อนคุยกันเพื่อนกลุ่มแบบที่เป็นนักบอลกลุ่มของท็อปอะไรเงี้ยว่ามันเหมือนท็อปคบคบแซกเพราะว่าเป็นตัวแบบ
ได้ยินที่เพื่อนคุยกัน
popular คนคนเขาหานู่นนั่นนี่
หวังผลประโยชน์ง่ายๆอะ
แล้วก็แบบเหมือนประมาณว่าตอนนี้คือแซกมันเป็นก็คือเด็กป หกอ่ะอยู่ในร่างแซกแต่ตอนนี้ที่เขาอายุสิบแปด
เออ
ซึ่งก่อนหน้านี้เขาในในคนอายุสิบแปดที่มันไม่ใช่ที่แซกที่อายุป หกอ่ะมาอยู่อ่ะคือคือแบบเป็นคนแบบ
เล่นยา
ทุกอย่างอ่ะก็คือตามด้วยตัวเองเนี่ยคือเป็นคนที่ไม่ดีคนนึงอ่ะเออมีคลิปหลุดเล่นยา
อ่า อ่า
แบบนู่นนั่นนี่ everything แล้วเหมือนประมาณเขาพยายามพยายามเปรียบเทียบระหว่างเพื่อนเพื่อนที่เป็นเพื่อนปัจจุบันคือท็อปที่เขาอยากได้มากๆกับเพื่อนที่ชื่อว่าโชคที่เป็นเพื่อนตอนเด็กอ่ะซึ่งทุกครั้งที่เขาอยู่กับโชคอ่ะมันคือ
safe zone ของเขาอืม
เพื่อนจริงๆอ่ะเออมันคือเพื่อนจริงๆไม่ใช่เพื่อนที่หวังผลประโยชน์เหมือนเหมือนกับ
ท็อป
เหมือนกับท็อปอะไรอย่างเงี้ยอืมเขาก็เลยแบบย้อนกลับไปตอนเด็กกลับไปบ้านไปกลับไปหาแม่เขาพ่อแม่เขาที่ที่แบบที่เขาเคยแบบมันมันคือมันคือ safe zone ของเขาอะแล้วแล้วเขาไปคุยกับพ่อแม่มันเหมือนได้เขาได้กลับไปใช้ชีวิตครั้งหนึ่งเหมือนประมาณว่าตอนเด็กเขาก็อยากโตแต่พอโตเขาอยากกลับไปเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเขาก็เลยกลับมาหาโชคอีกครั้งหนึ่งแบบมาตามเหมือนเหมือนแบบโชคไปว่ายน้ำก็แบบมาตามมาหานู่นนั่นนี่แล้วก็มาบอกโชคว่าทุกครั้งที่อยู่กับโชคอะมันแบบเหมือนเขาอยู่แล้วเขาสบายใจอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วสุดท้ายปุ๊บเลยเขาก็แบบเออนะมี
อ่า อ่ะ
moment กันเนาะมาใส่กรอกด้วยนั่นนี่จะจูบเลยพอจะจูบแบบอยู่ดีแซกก็ขอตัวกลับบ้านอีกไม่รู้เขาเป็นอะไรเหมือนเขาก็งงกับความรู้สึกของตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วโชคอ่ะเป็นคนที่รอมาเจ็ดปีอ่ะ
อืม คิดอะไร อ่า
เขาก็งงกับความรู้สึกนี้เหมือนกันนะว่าแซกจะเอายังไง
ของแซด
ว่าแบบจะจะ เป็นเพื่อนหรือจะเป็นอะไรก็คือแบบมันไม่มันไม่เขาเรียกอะไรนะมันไม่ชัดเจนอะ จนสุดท้ายเขาก็มาวันวาเลนไทน์อะเนาะ ของของนั้นตอนนั้นมาแบบว่ามาพูดแล้วเหมือนอยู่ดีแซกก็มาบอกเอ้ยโชคก็มาบอกว่าแบบเขาแบบเพิ่งเปิดใจหลังจากไม่ได้เปิดใจมาเจ็ดปีกับรุ่นพี่คนนึงนู่นนี่ก็เลยมีความดราม่าเกิดขึ้นแล้วเขาเขาก็ไปเจอกันดั้มเขาก็เลยแบบขอกันดั้มกลับไปนะอะไรอย่างเงี้ยของที่เขาเคยให้ตอนเด็กอะไรเงี้ยซึ่งโชคก็บอกแซกว่าอันนี้มันเป็นของแซกอยู่แล้วไม่ใช่ของใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอกลับไปก็โดนมันเหมือน
อืม พี่ต่อ
feel ตอนเด็กเลยคือจะโดนรถชนแต่ว่าก่อนไปเขาบอกว่าขอให้เรื่องเนี้ยไม่เกิดขึ้นแล้วเขาก็ย้อนกลับไปตอนตอนวันนั้นที่ที่ที่ตอนเด็กนะตอนปหกที่โชคกำลังจะเอากันดั้มมาให้แล้วแล้วเหมือนเรารู้แล้วอะแล้วแล้วชอบเขาอยู่ดีก็ไปจูบเขาด้วยตอนนั้นแล้วมันก็พาดกลับมาที่ปีหกสี่ก็คือเป็นแฟนกัน
ตอนเด็ก อ่ะ อ่ะเนี่ย
ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้อะไรเงี้ยเหมือนก็กลับมา happy เป็นแฟนกันเหมือนเดิมนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนทำให้รู้ว่าเหมือนแบบคนเราไม่สามารถย้อนไปในอดีตได้ทุกคนคือไม่มีใครโชคดีเหมือนกับโชคที่แบบเอ้ยเหมือนกับแซกที่สามารถย้อนกลับไปย้อนกลับมาได้เออเขาก็เลยให้รู้ว่าแบบเหมือนที่คำที่อ่า
แจ็ค
โชคบอกว่าอะไรนะเราทำปัจจุบันและอนาคตให้มันดีแค่นั้นเองเราไม่สามารถย้อนไปแก้ไขอดีตได้ก็เล่าประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะคะทุกคนก็จบ happy ending นะคะแต่ว่า episode หน้าก็ดูเศร้าเหมือนกันเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปมอยตอนใน
ดราม่า
episode กันอะเรามาเลือก best scene กันเลยค่ะทุกคนใครเลือกก่อน
หนูอะไรอ่ะ
มาเลือกก่อนแล้วเหรอ
คืออะไรอ่ะ
เออฉันเหรอฉันชอบฉากก็นะชอบชอบฉากที่ฉากจบเลย
อ่ะ
ฉากที่ โชคเป็นคนพูดกับแซคคำ keyword นั้นฉันชอบมากเลยที่บอกว่าคนเรามันไม่สามารถย้อนอดีตได้เออเราแค่ทำปัจจุบันและอนาคตให้มันให้ให้มันดีเออแล้วก็เหมือนว่าที่เพราะเพราะว่าตอนแรกอะแซกอะอยากย้อนอดีตเพราะอยากไปแบบรักโชคให้มากกว่านี้ อยากดูแลโชคมากกว่านี้แต่โชคก็บอกว่า ถ้าถ้าแบบถ้าไม่ถ้าแบบไม่มีณปัจจุบันนี้ก็คือเขาก็ไม่ได้เป็นแฟนคือคือปัจจุบันนี้ก็ดีที่สุดแล้วที่มีแซกเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
นั่นก็เลยชอบประมาณนี้ค่ะ
อ่ะ <laughs> ชอบฉากโซฟาที่เขาเปิดใจคุยไอ้ที่เออ
เป่าลูกโป่งเหรอ
ไม่ที่แซดถามโชคว่าทำไมเราถึงเลิกเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋ออ๋อ
คือมันให้มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบว่าเหมือนฉากนั้นเป็นฉากที่ทำให้รู้เลยว่า โชคอ่ะแบบรักแซดมากอ่ะแบบว่าตั้งแต่เด็กอ่ะแบบแบบ
อืม ยอมทุกอย่างอ่ะ
เออแบบยอมเขาทุกอย่างแล้วแบบเหมือน มัน เอาจริงๆนะแซดอ่ะ เป็นคนที่น่าอิจฉานะเพราะว่าแบบมันยากนะที่เราจะได้รับความรักแบบจากคนที่แบบเจ็ดปีอ่ะจากแบบเออเออใช่แบบคนเดียวที่แบบรักเรามาตั้งเจ็ดปีอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาทำทุกอย่างเพื่อเราอย่างเงี้ยแต่แบบเหมือนเราแบบไม่รู้เหมือนเราทำลาย
อืม คนคนเดียวอ่ะ ความสัมพันธ์นั้น
อ่าใช่แบบเหมือนเราทำลายแบบจุดตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ทำลายค่าตรงนั้นที่เขาให้มาแล้วถ้าเป็นคนอื่นอ่ะคือเขาถึงบอกไงว่าเวลามันไม่สามารถย้อนไปได้ไปในอดีตได้หรือไปที่ไปในอนาคตได้ก็คือทำทุกวันเนี้ยณปัจจุบันให้มันดีมันจะได้แบบไม่มีผลต่อในอดีตและและเอ้ยไม่มีผลต่ออนาคตของเราอะไรเงี้ยแล้วก็อดีตของเราด้วยก็ต้องกลับมาแก้ไขและอนาคตมันก็ดีด้วยถ้าเราทำมันดีอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืมก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับเบสิตอะเรามาพูดถึงใน episode ก็คือมันเป็นของคนวันศุกร์เนาะ
มาสุด
ซึ่งดูจากโอ้โหดูดราม่าน่าจะดราม่าเลยเพราะเหมือนน่าจะมีคนนึงเสียชีวิตไปแล้วแล้วก็มีแบบว่าคนใหม่เข้ามานู่นนั่นนี่
รักสามเศร้าง่ายๆอ่ะจริงๆอ่ะ
เออน่าจะเป็นอ่าเป็นเป็นเรื่องกับเรื่องราวกับสามคนอะไรเงี้ยก็ดูดราม่าแล้วเป็น episode สุดท้ายแล้วด้วยทั้งหมดครบแล้วเจ็ดวัน
ใช่
ใช่ของคนวันศุกร์ก็มีสอง episode แล้วก็เดี๋ยวมี episode รวม episode สุดท้ายที่จบแบบ happy ทีนึงตอนนี้เหลือแค่สาม
ใช่ สิบห้า
อี พี นะคะก็จะจบแล้วสำหรับ Ydestiny นะคะเร็วมากเลยดำเนินมาแบบอย่างรวดเร็วเนาะโอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้วีด้วยนะคะช่อง B'fly lifestyle willvy ค่ะที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะคะจะได้แจ้งเตือนเพื่อนทุกคนนะคะเวลาวีลงคลิปใหม่จะได้รีบเข้าไปดูกันนะคะไปแบบพูดคุยกันไปคอมเมนต์กันที่สำคัญนะคะอยากให้วีทำ reaction ซีรีส์วายเรื่องไหน อะไรยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้ใต้คลิปนี้เช่นเดียวกันนะคะและอยากพูดคุยกันอะไรกันก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะวีก็อยากไปตอบ active กับทุกคนในช่องเหมือนเหมือนกันเนาะโอเคค่ะก่อนจากไปนะคะขออนุญาตนะคะฝากผลิตภัณฑ์นะคะยาสีฟันแฮวอนนะคะเป็นยาสีฟันสมุนไพรจากธรรมชาตินะคะเป็นออร์แกนิกแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะคือพูดไปหลายคลิปแล้วใครอยากรู้รายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมอันนี้วีพูดสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่เพิ่งจะมารู้จักช่องวีนะคะก็ถ้าอยากจะอุดหนุนการ support กันนะคะก็เดี๋ยววีขึ้น ไอ จี ร้านไว้ให้นะคะ Lifestyle Willvy Shop นะคะเข้าไปทักสอบถามกันได้นะคะทั้งข้อมูลสินค้า อยากรู้อะไรเกี่ยวกับปัญหาช่องปากสามารถปรึกษาได้นะคะแล้วก็อยากรู้โปรโมชั่นนู่นนั่นนี่ก็ทักได้เลยนะคะไป direct ไอ จี มาได้เลยนะคะวี standby ตอบเพื่อนๆทุกคนอยู่เนาะหรือว่าใครอยากจะสั่งซื้อก็สั่งซื้อกับตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศและหรืออยากอุดหนุนกันก็วีก็จะเอาเงินมาในการหมุนในการทำช่องต่อไปนะคะทุกคนส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่ episode หน้านะคะกับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะก็ฝากติดตามกันด้วยเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย